Comset พี่หลามจัดสเปคเข้ามาอย่างดี หาซื้อได้ที่ ไอ ที City ไอ ที City
งาน Commart วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ที่บูธ IT City โซน เอ ห้า มี Comset พี่หลามด้วยครับ เป็นชุดคอมพิวเตอร์ พี ซี ที่จัดสเปคโดยพี่หลามมีให้เลือก สอง เซต สอง ราคาด้วยกัน เซตที่ หนึ่ง คุ้มพลัง เอ เอ็ม ดี ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ เอฟ Mainboard ASRock บี หกห้าศูนย์ เอ็ม การ์ดจอ เอ็ม เอส ไอ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ Shadow RAM Apacer Panther สามสิบสอง กิก เอส เอส ดี ดับเบิลยู ดี Blue หนึ่ง เทราไบต์ Power Supply Thermaltake และเคสของ Ace Gamer เซตนี้ราคาปกติ สามหมื่นสองร้อยสามสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อเซตนี้ประหยัดไปถึง ห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาทเลยนะ เซตที่ สอง คุ้มพลัง Intel ซี พี ยู Intel Core Ultra ห้า สองสองห้า เอฟ Mainboard ASUS Prime บี แปดหกศูนย์ เอ็ม การ์ดจอ ASUS Dual GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ RAM Apacer Panther สามสิบสอง กิก เอส เอส ดี SanDisk Extreme หนึ่ง เทราไบต์ Power Supply Thermaltake และเคสของ Ace Gamer เซตนี้ราคาปกติ สามหมื่นสองพันยี่สิบ บาท ราคาพิเศษเพียง สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อเซตนี้ประหยัดไปถึง ห้าพันสามสิบ บาทเลยทีเดียว และยังได้รับของแถม คีย์บอร์ด เมาส์ เมาส์ไร้สาย ชุดตกแต่งเคส เสื้อโปโล กระเป๋า และอื่นๆอีกมากมาย แถมยังได้สิทธิ์แลกซื้อปรินเตอร์ Canon All in One Wi-Fi จากราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ แลกซื้อได้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ไปซื้อ Comset พี่หลาม ไปเจอกับพี่หลามตัวเป็นๆ ได้ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด และวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ที่บูธ IT City โซน เอ ห้า ในงาน Commart Thailand